อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Keto by NingNuntana นะคะ วันนี้หนิงก็จะชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไดฟูกุคีโตนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องใช้เตาอบค่ะเพื่อนๆ มาชิมกันนะคะ สตรอเบอรี่ฉ่ำๆนะคะ ไดฟูกุก็มีความนุ่มมากๆเลยค่ะ แป้งมีความนุ่มมากเลยนะคะ นุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ เหนียวนุ่มนะคะ เหมือนทานของจริงเลยค่ะ เนียนนุ่มมากๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ มาทำในส่วนของแป้งสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นแป้งสีขาวหนิงก็จะใช้ไข่ไก่นะคะ 1 ฟอง ตีพอละเอียดนะคะ จากนั้นก็จะใส่สารให้ความหวานนะคะ ใส่สารให้ความหวานลงไปค่ะ จะเป็นอีริจิทอล น้ำตาลหล่อฮังกล้วยนะคะ หรือว่าอัลลูโรสก็ได้นะคะ สตีเวียหญ้าหวานได้หมดเลยนะคะ คนให้เขาละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะหนิงก็จะใส่แป้งอัลมอนด์นะคะ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยวานิลานะคะ นิดนึงค่ะ ถ้าไข่ไม่สดนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะก็ใส่ไซเลียมฮักแบบผงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบผงละเอียดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างนะคะให้เข้ากันค่ะ เขาก็จะหนืดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปกวนในกระทะกันค่ะ คนให้เขาเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เขาก็จะหนืดๆแบบนี้นะคะ เราก็เทลงในกระทะได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ถ้าไม่ใช้กระทะเทฟลอนเนี่ยค่ะ เขาจะติดกระทะมากๆเลยนะคะ เทลงไปให้หมดเลย จากนั้นนะคะก็ติดแก๊สได้เลยนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเป็นก้อนร่อนเลยนะคะ หลังจากที่เรากวนเขาร่อนแบบนี้ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้จนเย็นสนิทนะคะ เรามาทำแป้งชั้นในกันต่อค่ะ โกโก้นะคะ จะเป็นผงโกโก้ 100% ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นสารให้ความหวานนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่สารให้ความหวานที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ จะเป็นอีริจิทอลนะคะ น้ำตาลหล่อฮังกล้วยก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนนะคะ ให้เขาเข้ากัน ถ้าเราคนนะคะ เขาเข้ากันเวลาเราเอาไปตีค่ะ เขาก็จะเป็นก้อนน้อยลงค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้นะคะไข่ไก่นะคะ1ฟองตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากพอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ส่วนผสมผงโกโก้นะคะ ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราสามารถเติมนะคะ น้ำนะคะ สะอาดลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ หนิงก็จะใส่ แป้งอัลมอนด์นะคะ ลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ หนิงก็จะใส่ ผงไซเลียมฮักนะคะ ก็จะเป็นไซเลียมฮักแบบผงค่ะ เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะเทลงไปในกระทะนะคะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เขาจะได้กวนแล้วไม่ติดกระทะนะคะ ปรับไปที่ไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ คนไปสักแป๊บนะคะ เขาก็จะเหนียวๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขูดขอบกระทะนะคะ ระวังเขาจะแห้ง เนี่ยค่ะ พอเขาได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ ร่อนออกมาแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เอามาเทใส่ชามนะคะ รอไว้ก่อนนะคะ ปล่อยให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้ค่ะ ถัดมาในส่วนของสตรอเบอรี่นะคะ หลังจากที่เรานำเขาไปล้างมาแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดตัดขั้วนะคะ แล้วก็ซับให้เขาแห้งเลยค่ะ อันนี้หนิงก็ซับเขาจนแห้งสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมมาห่อไส้กันค่ะ หลังจากที่เขาเย็นสนิทดีแล้วนะคะ หนิงก็จะมาปั้นไส้กันนะคะ โดยเราจะต้องใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ เป็นถุงมือพลาสติกค่ะ แล้วก็จะใช้ถุงพลาสติกขนาด 6x9 นะคะ 2 ชิ้นนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้กระดาษไขก็ได้นะคะ หนิงก็จะแบ่ง ประมาณ 4 ชิ้นนะคะ แบ่งประมาณ4ชิ้นนะคะ ก้อนแรกก่อน ก้อนแรกก็วางนะคะบนพลาสติกนะคะ หรือว่าเพื่อนๆใช้กระดาษไขก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกอีกอันนึงนะคะ วางประกบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ อุปกรณ์นะคะ โรเลยค่ะเพื่อนๆ โร เพื่อนๆสามารถใช้ขวดน้ำก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีไม้คลึงแบบนี้นะคะ โรให้เขาแบนๆนะคะ แบนๆกลมๆ ไม่ต้องกลมมากก็ได้นะคะ แต่ก็ให้มีเป็นรัศมีพอที่จะวางสตรอเบอรี่ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ดึงออกมา ได้แบบนี้นะคะ เราก็นำเอาสตรอเบอรี่นะคะ มาวางเสร็จก็ห่อเลยค่ะเพื่อนๆ วางตรงกลางนะคะ แล้วก็ห่อ ได้แล้วนะคะ ส่วนที่เขาเกินมาเยอะๆแบบนี้นะคะ เกินเยอะๆเราก็ดึงออกมาก็ได้นะคะ ดึงออกมาเลย มันจะหนาไปนะคะ ก็แกะออกมา แบบนี้นะคะ ดึงออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปั้นให้เขากลมเลยนะคะ คลึงกลม เนื้อแป้งนะคะ ก็จะมีความนุ่มๆนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ 1ชิ้น แบบนี้นะคะ เราก็จะวางรอไว้ก่อนนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะทำชิ้นถัดไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วางแป้งของเรานะคะ บนแผ่นพลาสติกค่ะ แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาวางทับ เพื่อนๆจะใช้กระดาษไขก็ได้เหมือนเดิมนะคะ โรให้เขาแบนๆค่ะ โรได้แบบนี้นะคะ ดึงพลาสติกออกมาเหมือนเดิมนะคะ ได้แบบนี้นะคะ แผ่นก็จะหนาประมาณนี้ หรือว่าเพื่อนๆใช้ความหนาตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็วางสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ แล้วก็ห่อนะคะ เกินมาเยอะก็ดึงออกได้นะคะ ดึงออกมาเลย ห่อมิดแบบนี้แล้วก็คลึงกลมค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ก็ทำไปจนหมดก้อนแป้งเลยค่ะ หนิงก็ปั้นลูกสุดท้ายนะคะ เรียบร้อยแล้ว ได้ทั้งหมดนะคะ ประมาณ7ลูกนะคะ 7ชิ้น ประมาณนี้ ปริมาณนะคะก็ขึ้นอยู่กับขนาดสตรอเบอรี่ที่เพื่อนๆใช้นะคะ หนิงจะใช้สตรอเบอรี่ไซส์ไม่ใหญ่นะคะเลยจะได้ประมาณ 7 อันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแป้งชั้นนอกกันต่อค่ะ หลังจากที่แป้งเขาเย็นดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนวดเขานะคะ ให้เขาเข้ากันดีอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ นวดนวดนวดนะคะ นิ่มมากเลยค่ะ เพื่อนๆใส่ถุงมือนะคะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะติดนะคะ เดี๋ยวจะปั้นยาก นวดแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นก้อนดีค่ะ จากนั้นนะคะ หนิงก็จะใช้ถุงพลาสติกนะคะ จะเป็นถุงแกงนี่แหละค่ะ ขนาด 6x9 นะคะ ใช้2แผ่น แผ่นแรกก็วางลงไปก่อนนะคะ จากนั้นหนิงก็จะตัดแป้งนะคะ ไม่ต้องรีบตัดครบก็ได้นะคะ ตัดประมาณหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบ1ก้อนมาก่อนนะคะ วางลงไปบนแผ่นพลาสติกนะคะ บนถุงพลาสติกของเรา แล้วก็นำอีกถุงหนึ่งนะคะ มาวางทับนะคะ จากนั้นหนิงก็จะใช้โรไม้นะคะคลึงให้เขาแบนๆนะคะ บางๆ ขนาดใหญ่กว่าตัวส่วนของชั้นช็อกโกแลตนะคะ ที่เราหุ้มสตรอเบอรี่นะคะ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ดึงพลาสติกออกเลย ได้แบบนี้นะคะ เราก็หยิบตัวช็อกโกแลตของเรานะคะ มาวาง จากนั้นก็ห่อนะคะ ห่อให้สนิทเลยค่ะคลึงกลมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ 1ชิ้น หนิงก็จะทำให้ครบเลยนะคะ ตามจำนวนที่เรามีค่ะ
ก่อนทานสามารถโรยด้วยน้ำตาลอะลูโลสนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะไม่โรยก็ได้ค่ะ
ผ่าดูนะคะเสร็จแล้วนะคะ โมจิของเราค่ะ